สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้ผมจะพาไปเอาสุดยอดอาวุธดาบของสายเวท นั่นก็คือจันทรคราสยอดดาบหรือดาบมูนวีลนั่นเอง เริ่มต้นเราอยู่จุดพรชื่อว่าซากปรักหักพังแคเลมที่แคลิด จากจุดนี้เราจะเดินทางมาทางตะวันตกเฉียงใต้เล็กน้อย เมื่อพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ผมปักจุดแสงบอกเอาไว้ให้แล้วนะครับ ขี่ม้ามาเรื่อยๆเลย มาตามทางนี้ เดี๋ยวเราจะเห็นทหารยืนต้อนรับเราอยู่นะ <laughs> แล้วก็เข้าถ้ำครับ ตรงนี้จะมีทหารสองคน จากนั้นเรากระโดดไปทางทางซ้ายนี้นะ แล้วก็กระโดดลงมาเรื่อยๆ จากตรงนี้เราจะเห็นจุดพร ลงพื้นได้อย่างสวยงาม ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว จุดพรชื่อว่าอุโมงค์เกล จากนั้นให้เราเดินหน้าต่อ ลงบันได แล้วก็ลงบันไดอีก แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆเลย จากนั้นก็ปีนบันไดลิงลงมา แล้วก็วิ่งมาตามทางนี้ ทางไม่ค่อยซับซ้อนครับ พอมาถึงตรงนี้ให้เราเดินเลยมานิดนึงจะเจอจุดพรอีกหนึ่งจุด จากนั้นเราเดินย้อนกลับไปเล็กน้อย ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องบอส ตัวนี้ตบแรงมากๆอ่ะ อันอันโดนไปทีหนึ่งละ อุ้ย ว้าอุ้ย เกือบตาย ผมตัวผมเป็นสายเวทนะครับ ก็เวทที่เหมาะกับตัวนี้ก็คือ กระสุนศิลา แล้วก็พยายามอยู่ข้างๆของบอสนะ อย่าอยู่ข้างหน้า เพราะว่าตัวมังกรมันจะคายลาวาพร้อมกับวิ่งเข้ามาหาเรา ถ้าเราอยู่ด้านข้างแบบนี้จะปลอดภัยมากๆ เราก็ใช้เวทกระสุนศิลายิงไปเรื่อยๆ เลือดลดไปเกินครึ่งแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ตูมที่หนึ่ง เวทหมด <laughs> อุ้ย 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 เกือบโดน ครั้งสุดท้ายแล้ว นี่ ตูม เรียบร้อยได้ดาบมาแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ